สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล ลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ บรรยากาศอยู่ที่งานฌาปนกิจศพของเจ๊หลีพาเพลินนะคะ มาแสดงความเสียใจแล้วก็ทำการขึ้นลำหน้าไฟนะคะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาก็ทำการเตรียมตัวขึ้นลำหน้าไฟกันนะคะ อยู่ทางด้านนี้
ขอบคุณค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจ
ได้ตนเนาะ บ่ลืมหัวม่อนแหวนโรงแรมเนาะ
ตั้งหัวม่อน ตั้งหูก็อยู่ในกระปุกหัวม่อน
ว่าสวรรค์ตุ้มหูคุณแม่เลย จิตตา
สวรรค์ตุ้มหู ลุงสมบัติใบใหม่เนี่ย
โอ้ย
สวัสดีครับ
ตุ้มหูกับบังนะ
ไม่ได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ยินเลย เบาๆ แม่ข่อยเคลื่อน เป็นวิงวิง นะ บรรยากาศรอบๆ ดูสิ มีคุณป้าอำนาจนะคะ มื้อนี้กับคุณแม่ลำเพากะกำลังเตรียมตัวที่สิขึ้นลำไว้อาลัยนะคะพี่น้อง
ก็เป็นซิงเกิล
พอคุณแม่ลำไว้อาลัยเสร็จแล้วปั๊บกะสิทำการ
ร้องบนเวทีที่ป๋าชูแล้วก็เจ๊หลีได้ช่วยเหลือนะคะ ได้ให้พวกหนูค่ายพีทีมิวสิกได้มีเวทีแสดง แล้วก็ได้มีชื่อเสียงในวงการศิลปินนะคะ ก็ขอบคุณป๋าโชยกับเจ๊หลีมากๆ เลยนะคะ
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
เดี๋ยวช่วงนี้หนูขอส่งไปต่อให้กับพี่ๆ ศิลปินท่านต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ทีมงานของเรานะคะกับ โอ้ 11 จ้า 11 กับพ่อแห้งจ้า 11 กับส่งงวดบ่ทันเบิดอยู่จ้าคุณแม่ สิรอซื้อ 15 อันนี้ว่าให้คนจนได้เป็นพระเอกเนาะ ศูนย์ แม่นหยังเนาะบัด
แต่ได้ใบไม่เขาเอิ้นพระเอก
โอ้ แม่นหยังก็ว่ามากัน
แต่ได้ใบไม่เอิ้นพระเอก เราว่าเป็นกระซ่าง
เอามาบ่ายนำแน่นะ แม่นหยังล่ะนั่น มีหมา มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนหมาหมาเนาะบางที กำลังนั่ง
มิตรกับสัตว์โลก
โอ้ย กอไก่ กอไก่รักโลก
ไปอยู่ไสกัน ไปพ้อแมวก็เล่นแมว ไปพ้อหมาก็เล่นหมา แต่ว่าบ่เล่นกับพวกปากหมา
เอาไว้
บนเวทีแห่งนี้นะครับ กล่าวความในใจ สาวน้อยมา
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็บอสกับพ่อยุทธก็ขึ้นเวทีแล้วนะคะ
พาเพลิน นี่คือผู้บริหารนะครับ แล้วเรามีวันนี้ได้เพราะ
เว้าสักเล็กสักน้อยนะคะ แล้วก็จะให้ทีมงานของเฮาขึ้นไปทำการรำไว้อาลัยนะคะ แล้วก็ฟ้อนรำหน้าไฟให้เพิ่นเป็นครั้งสุดท้ายนะคะพี่น้อง
มื้อนี้รู้สึกว่านะครับ หดหู่ใจ แล้วก็สลดใจที่สุดนะครับ หลังจากที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ยินข่าวแสดงเป็นคืนสุดท้าย
สวัสดีค่ะ
กิ่งแก้วซอย 13 ครับ
อะไรนะคะ ใช่ค่ะ
พี่นนท์ได้ทักหา บอกว่า
ยูทูบเบอร์
ไปจากเข้าแล้วเด้อน้องโจ ผมอ่านแล้วขาผมทรุดเลยครับ แขนอ่อนลง
เนาะพี่น้อง การสูญเสีย ที่บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้นนะคะพี่น้อง
ครับ ถามป๋าช่วยอยู่ ป๋าก็บอกว่าเจ๊บ่ได้
ศิลปินของเรานะคะ
ถามมื้อสุดท้ายที่
มีพี่ครีม น้องชมพู่ แล้วก็
ก็เลยว่าเดี๋ยวมื้อนี้
มันดูแลน้องชมพู่นะคะ
แต่ก็ได้รับข่าวนะครับ ซึ่งเจ๊หลีกับป๋า
ช่วย ก็จะเป็นพ่ออาทิตย์นะคะ
ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ เป็นผู้
โอ้ย เอ้า คุณแม่ มาทันพอดีเนาะแม่เนาะ
ถ้าบ่มีเจ๊หลี บ่มีป๋าช่วย จะบ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แต่งพอแล้ว แม่ลูกหน้าเมื่อคืน หนูหน้าเมื่อคืน
บอก
หน้าเมื่อคืน หน้าเมื่อคืนตาจ้ะ
คือรักษาได้ดี
ได้เดินทาง
สุดยอดเลย
นอนบ่ติงจังได๋
เปิดเข้าไปในห้องหัวฟูว่าซั่น
ก็แค่หวีผมใหม่ไหม
ของสีสเปรย์อัดหน้าไว้เนาะ จังได๋
เดี๋ยว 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 สีสเปรย์อัดหน้าแบบไหน
ซื้อแค่สีนี่ แล้วเอามาใส่สักอันหนึ่ง ให้เป็นฟาร์มผมคือจั่งเอ คือจั่งแอนเนี่ย
ใส่ข้างหลัง
แม่น ให้มันแบบเยอะๆ หน่อย ให้มันเป็นฟาร์มไปเลย ใส่สักสามสี่อัน
หลายโพด
เอใส่สองอัน
และครอบครัว
แล้วมันก็จะเป็นแบบเยอะๆ
มันจะเป็นนั้นแหละ
มันจะสวย
โดยที่เราไม่ทำอะไร เราแค่ติดกิ๊บ
โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร แค่ติดกิ๊บ
เออ เพราะว่าแต่ก่อนกูก็ทำ
เอา แต่มันเป็นแค่ตรงเลย
ให้ร่อนๆ เนาะ
ผมตลอดเลย ผมจะไม่ลืมคำนี้ครับ
พี่ว่า
ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ขอเป็นกำลังใจให้ป๋าช่วย พร้อมครอบครัว ทีมงาน
แม่ค้าขายไอติมก็จะแม่นมาบริการถึงที่
พร้อมสานฝัน สานต่องานให้ดีที่สุดครับ
เอาไอติมแล้วก็เฮ็ดดีด้วยล่ะ
จากใจนะครับ ของท่านผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามีวันนี้ได้ เพราะความช่วย
อิหยังกันนะ
เจ๊หลีเพชรบ้านแพง
มีคนหิว
เรามีอะไรที่จะมาส่ง
<laughs> เอากินอีหลีตัวนี้
เป็นเบาหวาน
ทีมงานครับ
เบาหวานแม่ขึ้น
มารับกล่องเป็นการไว้อาลัย
โอ้ สะออน
เข้าครับ ถึงมาลำส่งดวงวิญญาณ ลำส่งดวงวิญญาณแล้วก็สิมอบ
เอาไอติมแล้วก็เฮ็ดดีด้วยล่ะเนาะค่ะแม่
ลำตอนนี้ซึ่งผมถามที่
เพิ่มน้ำตาล น้ำตาลต่ำ
นั่นก็คือเอิ้นหาน้ำเขียว เดี๋ยวสิมาส่งนางฟ้าของเฮาขึ้นสู่สวรรค์ อ่ะ แค่มากครับ
แม่ลำเพากำลังสิลำส่งดวงวิญญาณแล้ว
นักแสดงเราก็ขึ้นยืนบนเวทีได้เลยนะลูก
โอเคค่ะ
ที่ใส่ชุดเพชร วันนี้ต้องขอกราบประทานอภัยทางเจ้าภาพด้วย
ไปค่ะ บัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิทำการขึ้นเวทีแล้วค่ะ
เสร็จแล้วมาได้ 150 กิโล เลยมาทางนี้นะพี่น้องเนาะ
เอาเศร้าอัดถือยังกล้องเลย เพิ่นบอกให้ขึ้นเวที
นิมิตหมายวันนี้ ศรัทธามี
พี่น้อง
ได้สร้าง
พากันขึ้นเวทีแล้วค่ะ ไปค่ะ บัดนี้ แม่ลำเพากำลังรำอาลัยนะคะ หมุนไปขึ้นเวทีค่ะ
ญาติพี่น้องศรัทธาผู้สุคน มีศรัทธามาล้นพากันร่วมทำบุญ เพื่อเป็นผลกินทาน